วันนี้จะพาพ่อแม่พี่น้องย้อนหลังกลับไปวันที่ 18 มิถุนายน 2566 ที่เรามีการเลือกตั้งกันครั้งก่อนนะครับ โดยวันนี้จะเจาะจงเฉพาะเขตเลือกตั้งที่ 2 ครับ ส่วนเขตอื่นๆ ติดตามในตอนต่อๆไปจะทำให้ครบ 11 เขตเลยทีเดียวครับ ครั้งที่แล้วเนี่ยคนอุบลเขต 2 เลือก อันดับ 1 คือวุฒิพงษ์นามบุตรครับตอนนั้นสังกัดพรรคประชาธิปัตย์นะครับได้ 38,164 คะแนน 38.22% อันดับ 2 เลือกณรงค์ชัยวีรกุลหมอแขกนะครับตอนนั้นสังกัดพรรคเพื่อไทยครับ 31,953 คะแนน คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ 32% คนเขต 2 เลือกเป็นอันดับ 3 ก็คือสมภพจันทรวงศ์ตอนนั้นสังกัดพรรคก้าวไกลนะครับ 17,520 คะแนน คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ 17.54% ครับ ผู้ที่ได้เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากการเลือกของพี่น้องชาวเขตเลือกตั้งที่ 2 คือวุฒิพงษ์นามบุตร มาดู คนเขต 2 เลือกพรรคบ้างครับในครั้งก่อนนะครับปี 66 คนเขต 2 นั้นเลือกพรรคเพื่อไทยเป็นอันดับ 1 ครับ 33,695 คะแนน คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ 33.74% คนเขต 2 เลือกพรรคก้าวไกลเป็นอันดับ 2 ครับ 30,718 คะแนน คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ 30.76% คนเขต 2 เลือกพรรคประชาธิปัตย์เป็นอันดับ 3 ครับ 11,853 คะแนน 11.87% ครับ นั่นก็คือการเลือกตั้งเมื่อ 19 มิถุนายน 2566 ครั้งนี้จะแปรเปลี่ยนไปจะเหมือนเดิมหรืออย่างไรก็ตามนี่ขึ้นอยู่กับพ่อแม่พี่น้องเขต 2 แล้วครับต้องไปเลือกตั้งกันให้ถล่มทลาย ครั้งที่แล้วได้ 73 มา 73% หายไปไหนครับ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ <laughs> ก็ไปให้ถึง 90% เลยดีไหมครับครั้งนี้ครับและครั้งนี้เรื่องไม่เหมือนครั้งก่อนนะครับจะมีบัตร 3 ใบคือบัตร สีเขียวเลือกคนบัตรสีชมพูเลือกพรรคนะครับบัตรสีชมพูเลือกพรรคก็สังเกตมันจะยาวกว่าเพื่อนเลยนะครับเพราะว่ามีพรรคถึง 57 พรรคด้าน 3 ก็คือเป็นบัตรสีเหลืองบัตรสีเหลืองนี่ก็เลือก ก็จะเป็นการเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบประชามตินะครับถ้าเห็นชอบให้มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ก็กากบาทที่ช่องเห็นชอบถ้าไม่เห็นชอบให้มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ก็กากบาทที่ช่องไม่เห็นชอบหรือว่าไม่แสดงความคิดเห็นก็ได้แล้วแต่ทุกท่านเลยทีเดียวครับ และในครั้งนี้เราจะต้องเตรียมอะไรไปบ้างนะครับในการเลือกตั้งก็ต้องเตรียมบัตรประชาชนหรือใบขับขี่หรือพาสปอร์ตก็ได้ถ้าเป็นอยู่ในมือถือก็จะเป็นแอปพลิเคชันไทย ID DLT ก็ได้หรือจะเป็นบัตรคนพิการก็ได้นะครับแล้วเราก็จะต้องจำเบอร์ผู้สมัครจะต้องจำเบอร์พรรคแล้วก็จะต้องจำลำดับที่บัญชีรายชื่อของตัวเองเพื่อเข้าไปจะได้ สะดวกนะครับให้เจ้าหน้าที่เขาหาทั้งหมดนี้จะดูได้ในแอปพลิเคชัน Smart Vote ครับดาวน์โหลดได้ทั้งiOS และ Android นะครับทำไม่เป็นก็ให้ลูกหลานทำให้ก็ได้ครับโดยในนี้เนี่ยก็จะบอกเลยนะครับชื่อเบอร์คนเบอร์พรรค แล้วก็ เราเนี่ยจะต้องไปเลือกตั้งเขตไหนหน่วยอะไรเลือกที่ไหนแล้วก็ลำดับที่เท่าไหร่ครับอยู่ในแอปพลิเคชัน Smart Vote เลยใครสงสัยอะไรเข้าไปดูที่เว็บไซต์ของกกต.ได้นะครับหรือ Facebook สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งครับหรือโทรศัพท์สอบถามที่สายด่วนของกกต.นะครับหมายเลข 1444 044 1444 สายด่วนกกต.ครับ หรือว่าถ้ามีเหตุทุจริตอะไรต่างๆนะครับมีรางวัลนำจับถึง1ล้านบาทเลยทีเดียวครับแจ้งสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดอุบลราชธานีได้หมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นหน้าจอนะครับ045 355 366หรือ045 210 329ครับสร้างสรรค์ประชาธิปไตยพร้อมใจไปเลือกตั้งสส และออกเสียงประชามติกันนะครับอยากให้ชาวพี่น้องเขต2รวมถึงเขตอื่นๆเขต2นี่ให้ไปเกิน 73% ในครั้งก่อนนะฮะ ไปกันให้ถล่มทลายทีเดียวอยากให้ทุกคนนั้นได้ออกไปอย่าให้เสียศักดิ์ศรีอย่าให้เสียหน้าของคนเขต2นะครับให้ลูกหลานมาด่าว่าเอาได้ว่าเอ๊ะทำไมพ่อแม่ปู่ย่าตายายอากงอาม่าอากูอากิมทำไมไม่ถึงไม่ไปเลือกตั้งกันล่ะเพื่อที่กำหนดอนาคตของหนูนะครับก็อยากให้ทุกคนนั้นได้ไปเลือกตั้งกันเพื่อร่วมกันกำหนดอนาคตของประเทศไทยครับ
ท่านสามารถที่จะใช้เวลาเพียงไม่กี่นาทีเท่านั้นนะครับเพื่อที่จะไปกำหนดอนาคตของประเทศไทย พี่น้องประชาชนที่เคารพครับเวลาที่เราไปหน่วยเลือกตั้งนี่นะครับใช้เวลาเพียงไม่กี่นาทีนะครับอาจจะไม่ถึง5นาทีด้วยซ้ำไปแต่5นาทีนี้นะครับเป็น5นาทีที่มีความสำคัญกับ ประเทศชาติมีความสำคัญกับสังคมไทยเป็นอย่างมาก
ประเทศไทยได้ดีกว่าไผ
นอกจากงานเทศกาลต่างๆนะที่ญาติพี่น้องจะได้มาพบปะกันเนี่ยนะครับแต่ในวันเลือกตั้งนี่เป็นหน้าที่ที่จะต้องมาพบมาเจอกันใช้เวลาร่วมกันนะครับทำให้เกิดความรักความสามัคคีความผูกพันในครอบครัว
มาเด้อมาเฮามาเฮามาออกไปใส่สิทธิ์ใส่เสียงเลือกอนาคตให้มันงดงามอย่าให้เสียงหมู่เฮาดังอยู่แค่ในฝันร่วมมือกัน เลือกสสนั้น ให้บ้านเฮา
ในวันอาทิตย์ที่ 8 กุมภาพันธ์ 2569 ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับออกไปใช้เวลาเพียงไม่กี่นาทีไปทำหน้าที่ในการลงคะแนนเลือกตั้งสสไปทำหน้าที่ในการออกเสียงประชามติเพื่อกำหนดอนาคตของประเทศไทยครับพี่น้องครับ